สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนหมอลำสุขุสุขคนครับ ฝนตกดีดีพี่น้อง ถ้ากมาตาหน้ามาหอดเฮือนมาท่านพ่อข้าวฝนตก ดีดี ดีดียังวะ เอาพี่น้องครับพอไปใส่มาใส่แล้วเฮาหมุนกินอยู่น้ำ หมอลองหมอลำนี่แหละเฮ็ดจังไดแนวมักอาชีพที่เจ้าของ อัน ทำมาหากินอยู่ตลอดเวลาเนาะครับเนาะช่วงชีวิตเรียนมากกับเฮ็ดไปนำ จบมากับบ่ได้ไปเฮ็ดงานอันอื่น ไปกับไปแค่แวบๆแต่ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ในอันตะวงการหมอลำเนาะก็เลยรู้จักแต่เรื่องหมอลำเนาะ อันนี้ฮอดดี้ก็สิมาเว้าสู่ฟังนะครับผมอัน เรื่องหมอลำเนาะเห็น น้องๆลูกๆเต้าๆน้องนุ่งลูกหลานสะดอก อยากเข้ามาอยู่ในวงการหมอลำย้อนว่าเห็นไอดอลต่างๆเพิ่นได้เพิ่นห่างเพิ่นมีเพิ่นมีชื่อเสียงวันต่อไปอืม บ่แม่นแต่ลูกแต่เต้าดิบัดนี้พ่อแม่ก็อยากให้ลูกให้หลานเจ้าของ มา อยู่ในอาชีพนี้เพราะหยังที่เห็นเม็ดเงินเด้ เห็นชื่อเสียงเห็นเม็ดเงินเนี่ยโอ้โห มันหวานหอมซะเหลือเกินก็เลยอยากให้พาลูกพาเต้าเจ้าของมาผู้ลางคนขอรอแค่แลว่าท่านได้อัน ฮอดใสอยู่ว่าท่านได้เรียนว่าท่านได้พอส่ำใดอยู่ อยากให้ลูกให้เต้ามาผลักดันมาบ่แม่นสิ่งที่ผิดนะครับพี่น้องเป็นสิ่งที่ดีคือกันเนาะครับสอนให้เด็กน้อยทำมาหากินตั้งแต่น้อยๆมันจะได้รู้จักคุณค่าของเงิน จะได้รู้จักว่าโอ้ย แต่พ่อแต่แม่อันเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามานี่ทั่วสิได้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์มามันยากมันเมื่อยส่ำใดเนาะ นั่นแหละครับ พอดีที่วิศักดิ์ก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังสำหรับคลิปนี้ก็แล้วกันเนาะ แต่ว่าได้บัด การมาเป็นหมอลำเนาะบ่แม่นว่าเข้ามาแล้วเพิ่นรับแล้วมาออดิชั่นแล้วเพิ่นรับแล้วสิได้บทได้บาทโลดบ่แม่นเด้ บ่แม่นตัวอืม ลูกเต้าพ่อแม่ผู้ปกครองก็คือกันเด้อครับเด้อ บางคนเข้ามาแล้วบ่ได้บทได้บาทบ่ได้ร้องเพลงบ่ได้อันนั้นอันนี้ คือจังใจเจ้าของตั้งหวังมาแตะเฮือนตะสั้น ผัดน้อยอกน้อยใจผัดเครียดผัด ไปไล่ขังแปงแยงบ่แม่นทาเด้ครับผมก็คือการที่สิเป็นหมอลำได้นี่เป็นหมอร้องหมอลำมีบทมีบาทการแสดงได้นี่มันต้อง มีคุณลักษณะ จากการฝึกฝนมา จนช่ำชองจนชำนาญพอสมควรนะครับผมเนาะ มันจังสิได้เป็นตัว เนาะ ผู้ลางคนเข้ามาในวงการหมอลำนี่มาในรูปแบบแดนเซอร์ก็มีเด้ อยากเป็นหมอลำเด้แต่ว่ามาเป็นแดนเซอร์ก่อนมาเรียนรู้การเต้นการสเต็ปออกสเต็ปก่อนเด้ นั่นแหละครับบางคนก็แอบแฝงมาเป็นแดนเซอร์อยู่หลายปีเป็นคอสตูมก็มีเนาะ ลางคนผมเห็นอยู่คณะหม่องอื่นผุนดอกผมเห็น เฮ็ดคอนวอยตัวเฮ็ดคอนวอย เฮ็ดคอนวอยมาก่อน นั่นแหละ คอยซึมซับไปเรื่อยๆคอยฝึกฝนไปเรื่อยๆจังค่อยได้เป็นเนาะครับเนาะจังค่อยได้เป็นหมอลำตัวบ่แม่นว่ามาเพิ่นออดิชั่นแล้วโอ้ยลูกข่อยต้องได้บทหนูต้องได้บทนั่นบทนี้อย่างขี้ร้ายหนูก็ต้องมีโชว์ละจังซั่นจังซี่บ่แม่นเด้เนาะการได้จับไมค์ร้องหน้าเวทีบ่ว่าสิเป็นร้องคู่ร้องสามร้องสี่คนในโชว์ใดโชว์หนึ่งของด้านหน้าเวทีช่วงคอนเสิร์ตก็ถือว่ามันสุดยอดแล้วครับผมถ้าออดิชั่นเข้ามาเพิ่นรับแล้วเนาะแต่ว่าหลักๆแล้วก็ต้องเต้นก่อนเต้นก่อนเด้ต้องมีสเต็ปต้องได้เต้นก่อนฝึกฝนจิตใจเจ้าของพร้อมต่อความเมื่อยความล้าความแบบสภาวะกดดันต่างๆยามซ้อมซ้อมเต้นนะนะหมายถึงซ้อมเต้นเสียก่อนเนาะยามดังแล้วมันจังสิบ่เหลืองจังสิบ่หลงเจ้าของต้องมารับหลายๆความรู้สึกซะก่อนนะครับผมจังค่อยสิเป็นหมอลำได้บัดนี้ฝึกร้องฝึกลำบางคนก็ร้องเก่งร้องเป็นร้องม่วนดิม่วนมาแต่เฮือนแต่ซ่านพุ่นร้องเป็นร้องม่วนฟ้อนมาแต่เฮือนแต่ซ่านพุ่นเป็นนะครับผมพกความมั่นใจมาเต็มที่เต็มร้อยเข้าใจนะครับผมเข้าใจอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าทำการบ้านมาดีนะครับผมแต่ว่ายังบ่ทันได้เคยเป็นหมอลำอยู่ไสเนาะมาหัดมาเรียนมาฝึกอยู่นี่หมอลำคณะแรกผมก็บ่ได้หมายถึงหมอลำคณะเดียวนะครับซุหม่องนั่นล่ะครับแบกความหวังมาว่าเพิ่นรับนี่สิต้องได้เป็นหมอลำแน่นอนบ่แม่นเด้รับแล้วก็ต้องฝึกนะครับผมระยะเวลานั้นขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะครับผมแล้วก็วาสนาว่าสิได้เป็นส่ำใดสิได้เป็นตัวใดมาแล้วก็สิเบิ่งนิสัยใจคอต่างๆนานามันมีประกอบกันหลายสิ่งหลายอย่างนะครับผมเป็นหยังคือมันคือมีจังซี่ผมสิเว้าสู่ฟังเป็นหยังคืออันผู้นั้นแหมเป็นหมอลำมาหลายปีแล้วเด้เพิ่นมาอยู่ในวงการหมอลำหลายปีแล้วเพิ่นคือจังได้เต้นแล้วก็ร้องแต่คอนเสิร์ตเพิ่นคือบ่ได้เป็นหมอลำทั้งที่เสียงเพิ่นก็ดีแหมหน้าตาเพิ่นก็หล่อเพิ่นก็งามเสียงก็ดีหน้าตาหล่อสวยงามแต่ว่าเพิ่นเป็นหยังคือบ่ได้เป็นรับบทนั้นบทนี้จักเทื่อเพราะว่ามันมีองค์ประกอบหลายอย่างคืออย่างผมว่านั่นแหละครับมันต้องฝึกฝึกแล้วเป็นแล้วนิสัยใจคอพร้อมความประพฤติความคิดนิสัยใจคอการอยู่กับหมู่พวกเพื่อนฝูงเป็นจั่งใดเนาะเป็นหยังคือเว้ามาฮอดปานนี้หาเกิดดังเด้บัดนี้ ไปหม้องอื่นบ่บัดนี้ ผู้นั้นมาเอิ้นผู้นี้มาเอิ้นชวนไปไปบ่ ไปเดะครับ คนแนวนี้เนาะ ไป เพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นก็เลยต้อง ตามขั้นบันไดที่ผมเว้าไว้หลายๆคลิป อันนี้เว้าอีหลีเดะนี่ บ่แม่นว่าโอ้ยข้อยร้องม่วนแล้วข้อยลำม่วนแล้วข้อยฟ้อนเป็นแล้วมาแต่เรือนพู้นบ่ต้องผู้ใดมาสอนข้อยยากดอก แนวหมู่นี้อือนิสัยข้อยก็ดีอยู่ข้อยพกความมั่นใจมาเต็มร้อยนั่นล่ะ ขึ้นไปดีข้อยก็ลำได้ได้โลดแล้วร้องได้โลดแล้วแม่นเนาะครับเนาะ แต่ว่าคนที่เป็นจั่งซั้นก็หลายนะครับผม ที่รอจออยู่นี่จอที่สิขึ้นคือกันมาถ่าอยู่หลายปีแล้วซ่อนอยู่นี่ หน่วยตาเป็นหาบ ที่เอาความหวังมาจากเรือนหอบความหวังมานี่ ก็หลาย แต่ว่ามันบ่เป็นได้ง่ายๆครับการเป็นหมอลำรับบทรับบาทนี่ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจ ในจุดจุดนี้แล้ว เราก็สิ ทำงานแบบสบายใจ เรียนรู้ไปแบบสบายใจ บ่ได้ไปกดดัน ผู้บริหารต่างๆเพิ่นที่เพิ่นมีหน้าที่รับผิดชอบในจุดจุดนี้ เนาะ บ่ได้ให้ ผู้นั้นผู้นี้ไปกดดันบางเทื่อก็กดดันในในรูปแบบรอบนอกก็มี เอฟ ซี ไปทวงเอาเนาะเขาก็ร้องได้เขาเล่นได้จั่งซั้นจั่งซี้ เป็นหยังเขาคือบ่ได้รับบทบาท ในเมื่อ เนี่ย จั่งซี้ แน่นอนครับมันเป็นจั่งซี้ ผู้ใดก็อยากให้ศิลปินเจ้าของเด่น ผู้ใดก็อยากให้ศิลปินเจ้าของได้ดีเนาะครับเนาะแต่ว่าระบบมันก็มีนะครับผม คนที่คิดคือจั่งเรา เป็น เอฟ ซี ของศิลปินท่านอื่นเขาเจ้าก็คิดคือกันนี่แหละครับเราเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยต้องตาม ขั้นบันไดเนาะ คันเข้าใจจุดนี้สิบ่มีปัญหา พ่อแม่ผู้ผู้ปกครองก็คือกันก็สิบ่มีปัญหานะครับเนาะ คอยเรียนรู้ไปนะครับเบิ่งไป เรียนรู้ไปฮอดวางฮอดเวลามัน ก็สิได้เป็นเอาเองนะครับแต่ว่าสิได้เป็นแล้ว สิดังหรือบ่ดังก็อีกเรื่องนึงนะครับผม อันนั้นขึ้นอยู่กับวาสนาเนาะครับผม ขึ้นอยู่กับวาสนาล้วนๆ นอกจากเฮาสิเฮ็ดตัวดีแล้วทำตัวดีทุกสิ่งทุกอย่างเรียนรู้ การเป็นหมอลำได้แล้วครบจบขบวนท่าทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมที่สิได้รับตำแหน่งแล้วพอรับตำแหน่งไปแล้วออกไปแล้วเสน่ห์เฮามีหรือบ่มีบ่หม้องหั้น อันนั้นขึ้นอยู่ที่ตัวศิลปิน คนนั้นๆเลยนะครับผม นั่นล่ะ เชื่อบ่บ่ บ่จั่งซี้ก็สิมีคนมาโอ้ยรู้หมดทุกเรื่องเนาะ ฮู้เบิดอืมเจ้าฮู้เบิดทุกเรื่องพูดไปเรื่อยอิหยังจั่งซี้นะนั่นล่ะ มันมีมันมีแต่ว่าฮอดดี้บ่ได้หัวซาดอกครับเพราะว่าฮอดดี้เข้าใจอยู่ เข้าใจ รู้จักเบิดนั่นล่ะว่าคิดจั่งใดคือพิมพ์จั่งซี้จั่งซี้นะครับ ตราบใดก็ตามที่ผมบ่ได้ย้องศิลปินที่เพิ่นเชียร์หรือว่าบ่ได้เว้าอิหยังศิลปินที่ คนนั้นๆกำลังเชียร์กำลังสนับสนุนอยู่ ผมก็แค่ มันก็แค่การเว้าเรื่อยเปื่อยนั่นแหละสำหรับคนที่มองบ่เห็นเนาะครับสำหรับที่คนที่มองเห็นแน่นอนครับนำไปปฏิบัตินำไปปรับปรุงนำไปแก้ไข อนาคตก็เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมได้ดีแน่นอนนะครับผมนั่นแหละคิดเอาเบิ่งแล้วก็นำไปวินิจพิจารณาเอาเป็นอย่างฮอดดีคือออกมาเว้าสู่ฟังว่าฮอดดีมีช่องนะครับผมแล้วก็มีความรู้เรื่องพวกนี้นะครับผมมาเว้าสู่พี่น้องฟังเป็นไอเดียเป็นไอเดียสำหรับผู้ใดที่อ่าเชียร์ที่เป็น เอฟ ซี อหย่างต่างๆเฮาคิดอยู่ในหัวใจคิดได้นะครับผมคิดได้คำว่าสมควรแล้วของเฮามันอาจสิยังบ่ทันได้พอสำหรับผู้บริหารเพิ่นสำหรับภาพรวมที่เพิ่นอยู่นำผมเชื่อเลยว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เบิ่งศิลปินผ่านในโซเชียลเชียร์ผ่านในโซเชียลนะครับบ่ได้ฮู้จักดอกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงที่เขาอยู่ผู้ใดเป็นจังไดนะครับเนาะนอกจากตัวศิลปินนำกันที่อยู่นำกันเองนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเชียร์แบบม่วนๆเอาความสุขเนาะเชียร์แบบมีสติก็แล้วกันนะครับผมฮอดดี้ทวีศักดิ์นำมาฝากพี่ฝากน้องเฮาประมาณนี้ก็แล้วกันครับไปแล้วครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับผม